สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สุหมองสุบอนสุขุสุคนนะครับ มื้อนี้นะครับ เป็นวันหยุดนะครับกะ พาพี่น้องเขาป่าหาเห็ดนะครับ พอดีเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับพาพี่น้องหาเห็ดปวกครับนะครับกระตาพี่น้อง ได้กระตานะครับ กะ เห็นไว้แล้วหมู่หนึ่งนะครับหมู่หนึ่งนี่หมู่หนึ่งนี่บ่แม่นบ้านตำบลเด้อพี่น้องพ่อเห็ดปวกครับหมู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับหาเห็ดปวกอยู่กลางสวนยางพารานะครับ เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ พอดีช่วงนี้พายุเข้านะครับ เห็ดปวกปีออก อ่ะไปเบิ่งพี่น้อง เป็นหน้าตาจึงได้เห็ดปวก หัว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 เกือบเหยียบโอ้ย ย่างไก่ ใส่เป็นหน้าตาจึงได้เห็ดปวก
เอาสุ่มดอกนี่ไง
นี่พี่น้องนะครับโอ้ นี่เด้อพี่น้องเด้อเห็ดปวกโอ้ยยุงก็หลายหลาย มีแต่ยุงหลายพี่น้อง เห็ดปลวกเห็ดปลวก นี่พี่น้องเห็ดปวกนะครับ เบิ่งเดี๋ยวสิเก็บมาเบิ่งจักขา มันสิขาใหญ่อุปุอิปิคือขา ผู้สาวอยู่บ่
เอาเสียมไหม
โอ้ตัดขา
ดึงค่อยๆ ค่อยๆโยก
ค่อยโยกนี่เห็ดปวกครับพี่น้องเห็ดปวกครับ เห็ดปวกปี ซ้ำนิ้วมืออยู่บ่บ่ซ้ำ เอา
ค่อยๆ โอ้ขัดสันกันเลย
เด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องเก็บเห็ดปวกครับ โอ้ยตัวนี้ขาขาด ตัวนี้ขาขาดพี่น้อง ขาขาดต้องหาขาเติมนะครับบ่ซั้นมันสิบ่ครบขามันสิเล่นบ่ม่วน ยุงก็หลายหลายพี่น้อง อิหยังยากันยุง เบิ่งบ่ใหญ่ปานใดพ้อหมู่หนึ่งนะครับหมู่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องนี่แหละ เห็ดปวกเห็ดปวก นี่นะครับ นี่หอดประมาณนี้
เสียมใหญ่เขาก็เอามา นี่ค่ะ สวยๆ
ขาบ่ใหญ่ปานนี้ขาบ่ใหญ่ปานนี้แต่ว่ามันขายาวเนาะ
การเก็บเห็ดปวกนี่คือห้ามเก็บแล้วก็ห้ามวางไว้ เพราะปีหน้ามันสิบ่ออกหม้องเก่า
เกี่ยวกันวะ
จริงค่ะ สวยๆเลยค่ะ
อืมมีแต่ขางามๆซ้ำพอดี พอดีมุมเล็ด
เดี๋ยวสีเขียวบ่
โอ้หักอีกแล้ว
ฮะ ขนาดคอยบอกว่าคอย เก็บบ่เก็บ เก็บซับเก็บซับ
โอ้มันคือขาขาดวะเนี่ย
เด็กขามันนะที่
สูนแห้งก็บ่ได้ขาดหักปอกแป๊กปอกแป๊ก
นี่คือหน่วยปวกที่ไม่ขาตาอีพอ
เดี๋ยวนี้ อื้อหือโอ้ตัวนี้คือดอกใหญ่เลย อื้อมีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่
อย่าดึงแห้ง อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
นี่โอ้ยขายาวว่าแม่นนางสาวไทยพี่น้อง คักคักคัก เครื่องกระตาแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันเบิดยังบ่ทันเบิด
เรื่อยเรื่อย
โอ้ขาด
อืม
มันขายาวเนาะ
ค่อยๆค่อยๆ
ดิ
เนี่ย
กี่เดือน
มันขาดหนักไหม
อื้อหืออยู่ในดิน ยังดังแกะเสียงเห็ดหากใหม่หากใหม่
สับค่ะ เราเคาะ ถังเอาก็มาเว้ย
เอิ้นงัววะ
เคาะถังมาเว้ยอืม แล้วว่า แล้วว่า
เด้อพี่น้องอันนี้คือขาใหญ่เลยวะ
ฮะ
มึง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 อีโอ้ย แบบพอดีแกงพอดีหย่ำนะครับคือสิ พอดีแซ่บเนาะ
อืม เจียมกันหน่อย เสียเจียมใหญ่มันยังค่ะ
อื้อหือ แบบพอดี
ยังไงปัวขึ้นมาแบบนั้น น้ำคือ บ่
เบิดและบ่แถวนี้
จบ
อ่ะเบิดพอดี เด้อพี่น้องเด้อ ดีนะครับโอ้ ได้หลายเติบเลยพี่น้อง พอแกงครับ
โอ้ยมันสีม่วง
เบิ่งจากน้ำหนักแล้วน่าจะประมาณสัก สามกิโลรวมขี้ดินครับ แต่ว่าเป็นดินทรายเนาะนะครับ ครับก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจหาเห็ดปวกนะครับ ในวันหยุดเนาะนะครับ ก็ได้หลายเติบนะครับพี่น้องผมนะครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ